อะสัตว์สำหรับแลกเปลี่ยนคุณมีสัตว์ที่สามารถอ่ะเดี๋ยวนะน้องมีลูกก็เหรอเอ้ยดูไม่ทัน มี ไหนลูกคนแรกชื่ออะไร ลุยเหรอใช่ไหมอ่ะน้องเป็นผู้หญิงด้วยนะเนี่ย โภชนาการอุ้ยน้องมีความสุขเป็นไงล่ะกระต่ายเรามีความสุข เดี๋ยวไปดูเรื่องอาหารสิ เราต้อง เติมหน่อยนะเนี่ย มี สี่จุดแปด เพิ่มอีก นะเดี๋ยวเราทำบ้านให้กับน้องหมูกัน มีแต้มมีใจใหม่แล้วเหรอ เอ้าไม่ เขา เออ <laughs> วางประตูเดี๋ยวเขาก็น่าจะออกได้เนาะ อ่ะเอ้ยประตูเอาไว้กลางๆดีกว่า ใช้ประตูยังไง อ่ะอ่ะเอาไว้อย่างนี้ก่อน อ่ะ น้องหมูเอ้ยอะไรอ่ะ อ๋อน้องห่าน เอาน้องหมูก่อนดีกว่า นี่น้องเป็นผู้ชาย ช่วยเหลือ นี่ ไหนเออจะว่าไปน้องกระต่ายอันนี้เป็นผู้หญิงเนาะเราหา น้องผู้ชายให้ดีกว่า น้องผู้ชายน้องผู้ชายอุ้ยนี่ไงผู้ชาย สีขาวดูไหมว่าจะได้แบบลูกออกมาเป็นไง เอ้ยเท่ากับเรามีสีขาวสามเลยนะ อ่ะไม่เป็นไร ตึ๊บ ใช่ ตุยตุย <laughs> ตุยตุย การขายร้านฮอทดอกวิ่ ยอดเยี่ยม โอ้ฉันหวังว่าจะมีอะไรให้ทำมากกว่านี้หรอ อุ้ยจะว่าไปเรา หามานั่งอะไรให้เขาดีกว่านะเนี่ยอีทำให้เดินได้ ไวขึ้นและใช้พลังงานลดลงสี อุ้ยสีนี้ได้อยู่ อ่ะมันก็เหมือนกันหมดปะเนี่ย โอ้มืด กำไรหนึ่งร้อย โอเค เฮ้ สัตว์ใหม่โอ้มีเพิ่มมาอีกเหรอ เดี๋ยวเราเอา มี วี ไอ พี เข้ามาในสวนสัตว์ของคุณ ในบางครั้ง วี ไอ พี จะเข้ามาเยี่ยมสวนสัตว์ของคุณ คุณสามารถมีปฏิสัมพันธ์กับพวกเขาได้ด้วยการหาจุดที่พวกเขาอยู่และพูดคุยกับพวกเขา ดูมีอันเนี้ยเหรอ รูปเงินน่ะเหรอ นี่ ตึ๊บ เอ้า อืม ประมาณนี้แล้วกัน อ๋อเนี่ยเหรอ วี ไอ พี ซื้อสัตว์แปลกๆจากแหล่งที่น่าสงสัย โจเซฟเหรอ ตัวแทนจำหน่ายตลาดมืด ขายสัตว์ของคุณสู่ตลาด คุณต้องการจะครอบครองสัตว์หายากบางชนิดไหม ฉันสามารถหาสัตว์ได้ทุกแบบเลยนะ ไม่ต้องถามว่าเอามาจากไหน ใครสนใจเรื่องศีลธรรมกัน ถ้ามีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง เรารายงานตำรวจดีไหมเนี่ย รายงานนักค้าสัตว์ผิดกฎหมายคนนี้ให้ตำรวจหรือไม่ อาจทำลายความสัมพันธ์กับนักค้าสัตว์คนนี้ หรือทำให้พวกเขาติดคุก เขาค้าสัตว์ รายงานข่าว เจนนิเฟอร์ ดัตนาบรรณาธิการ ผู้จัดการสวนสัตว์ท้องถิ่น โร่แจ้งจับพ่อค้าสัตว์ป่าและสัตว์สงวน พ่อค้าประเภทนี้มักนำสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์ออกจากแหล่งที่อยู่อาศัยตามธรรมชาติ และมาขายให้กับผู้ที่เสนอราคาสูงสุด การลักลอบล่าสัตว์อย่างผิดกฎหมายทำให้สัตว์ถูกคุกคามจำนวนมากใกล้สูญพันธุ์ และเป็นความผิดที่ร้ายแรงมาก พ่อค้ารายนี้ถูกคุมตัวและคาดว่าจะต้องโทษจำคุกในข้อหาก่ออาชญากรรม นักค้าสัตว์ผิดกฎหมายถูกจับแล้วต้องขอบคุณเบาะแสจากสวนสัตว์ท้องถิ่น เขาใกล้สูญพันธุ์แทนที่จะดูแลรักษาไว้ธรรมชาติ ต้นสน เฮ้ย ต้นสนสวยจังเลยอ่ะ ยี่สิบบาทเหรอ อุ้ย มาแล้ว โอ้น้องหมูก็มาแล้วเหรอ ลิน ลินดา ฉันต้องการจะต้อนรับคุณอย่างอบอุ่นชาวเมืองนี้ รักที่จะมีสวนสัตว์ที่นี่ และฉันได้เคลียร์พื้นที่รอบๆสวนสัตว์ของคุณ เพื่อทำการพัฒนาต่อ ถ้าคุณต้องการจะซื้อที่ดินเพื่อขยายสวนสัตว์ เรามีความสุขมากที่จะขายมันให้กับคุณ ว้าว โอเค รายงานค่ะ <laughs> รายงานข่าว เนื่องจากความนิยมที่เพิ่มขึ้นของสวนสัตว์ นายกเทศมนตรีได้อนุมัติแผนการขยายแล้ว ความพยายามทั้งหมดได้ดำเนินการเพื่อลดระเบียบแบบแผนที่หยุ่มหยิมเกินไป และขยายการต้อนรับอย่างอบอุ่นที่สวนสัตว์ การจัดหาและการจัดซื้อที่ดินอย่างรวดเร็ว ตราบเท่าที่สวนสัตว์สามารถจ่ายได้ นายกเทศมนตรีของเรามีความยินดีเป็นอย่างยิ่งกับสวนสัตว์ที่เป็นสถานที่อันจะนำมาทั้งในแง่ของความบันเทิงและการศึกษา ฉันหวังว่าเราจะสามารถมีสวนสัตว์ระดับโลกในพื้นที่ของเรา เราสามารถเรียกว่าเป็นของพวกเราเองได้อย่างภาคภูมิใจ เธอกล่าว เรายังไม่ได้รับการติดต่อจากทีมผู้บริหารสวนสัตว์เกี่ยวกับแผนการขยายของพวกเขา แต่เราคาดว่ากระบวนการจะเริ่มขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ ภาพของนายกเทศมนตรี กับที่ดินที่จะขาย อ่า อันนี้นายกเทศมนตรีเหรอ อืม เออ นี่ไง เราสามารถซื้อได้แล้วนะเนี่ย โอ้ ถ้างั้นต้นไม้เดี๋ยวค่อยตกแต่งอากันเนาะ โอ้ใหญ่ๆนั่นดึงๆสุดๆ <laughs> ดึงๆเหรอ เฮ้ย น้ำ เอ้ย ใช่ใช่น้องหมู ไม่นะ ตรงนี้กัน ของเล่น เอ้ย เอ๊ะสีนี้ อ่า ตึ๊บ ซื้อที่ดินสามร้อยเอ้ย กำไรลบร้อยสิบห้า <laughs> ตั้งแต่เพราะเราซื้อของแน่เลยอะ พื้นที่ผู้ดูแลสัตว์ สร้างพื้นที่ทำงาน คนดูแลสัตว์ของคุณทำงานอย่างไม่มีประสิทธิภาพ ทำให้สัตว์ของคุณไม่มีความสุข สร้างพื้นที่ทำงานเพื่อประสิทธิภาพที่มากขึ้นด้วยการเลือกผู้ดูแลสัตว์แต่ละคน และเลือกพื้นที่ที่จะให้พวกเขาทำงาน ส่งคนดูแลสัตว์ที่มีประสบการณ์ไปยังกรงที่ใหญ่และไกลจากห้องเก็บของ ใช้แผนที่ความร้อนเพื่อตรวจสอบการจัดสรรพื้นที่ของคุณ โอเค เดี๋ยวเราซื้อแผนที่นี้นะ อู้ อันนี้เท่าไหร่ หนึ่งพันเหรอ ให้ตรงนี้อยู่กลางๆแล้วกันเนาะ หนึ่งพัน ซื้อเลยดีไหมเนี่ย อุ้ย รายงานข่าว คุณอาจจะสังเกตเห็นนักลงทุนต่างชาติจำนวนมากเข้ามาในช่วงนี้ เป็นเพราะสวนสัตว์ที่ยอดเยี่ยมของพวกเรา แคทเธอรีน เค นักลงทุน หวังว่าจะได้ผู้ร่วมธุรกิจเพิ่มขึ้น และได้รับความสนใจจากกลุ่มคนรวยจำนวนมากด้วยเหตุนี้ รถบัสท่องเที่ยวที่เต็มไปด้วยนักธุรกิจชาวต่างชาติที่ต้องการมาดูสวนสัตว์กำลังเดินทางมาถึง คุณลีกล่าวว่านี่เป็นโอกาสอันดีที่จะมีการกระจายหลักทรัพย์ของฉัน ฉันยังสามารถที่จะเลี่ยงภาษีที่บ้านเกิดด้วยการนำเงินมาลงทุนในธุรกิจแบบนี้ ฉันไม่แคร์เรื่องระบบนิเวศอะไรของสวนสัตว์นี่หรอก ฉันแค่ต้องการที่ที่จะซ่อนเงินของฉัน เพราะฉันรวยเกินไป <laughs> อะไรเนี่ย นักธุรกิจตรงออกจากสนามบินเพื่อขึ้นรถบัสไปยังสวนสัตว์ท้องถิ่น โอ้ หรือว่าเรายังไม่ซื้อดี ค่อยๆขยายดีกว่า มานั่งเลย ใช่ใช่เราต้องมีมานั่งด้วย ไหนนะมานั่งนี่ มานั่งนี่ อย่างนี้ดีไหม ตึ๊บ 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 นั่งหลังชนกัน น่า แต่มีใจ เดี๋ยวนะ อ๋อ นี่เหรอ มีสิบสอง อยากทาสีก่อนอ่ะ เพื่อความสวยงาม อุ้ย เราชอบ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ค้างตึ๊บตึ๊บตึ๊บ อ่า ทำไมอ่ะ โอเค เขียวชะอุ่ม ทำไมอ่ะ ปวดฉี่เหรอหรืออะไร ฉันดูทุกอย่างที่ตั้งใจจะมาดูแล้ว อ๋อ นี่จะว่าไป น้องมีหมูนี่นา อันนี้น้องหมูเราเป็นผู้ชายโอ้ยอันนี้ก็หมูผู้ชายเหรออยากได้ผู้หญิงอ่ะ อีโบนี่ ภารกิจ ซื้ออ๋อ ว้าว เฮ้ยนาฬิกาเฮ้ยน้ำพุ เอ้ยน้ำพุน่ารัก เฮ้ยโภชนาการใช่น้องหมู เปลี่ยนอาหาร ต้องได้รับสารอาหารครบถ้วนนะคะ ปึ๊บ กำไร สองพันหกร้อย อืมอะเคซอเยอร์ฉันกำลังคิดว่าจะเปิดตัวแทนจำหน่ายรถเพื่อขายรถทางอุตสาหกรรมและรถบัสถ้าคุณต้องการจะลงทุนฉันจะเปิดบัญชีให้และทำให้คุณมั่นใจว่าคุณจะอยู่เป็นคิวได้ถ้าคุณต้องการซื้อรถบัสมาใช้ในสวนสัตว์บริจาคห้าร้อย บริจาค ปลดล็อกการซื้อรถบัสที่ห้องขายตั๋ว อาหารขาดแคลนไม่มีอาหารแล้ววันนี้คุณไม่มีอาหารเพียงพอสำหรับเลี้ยงสัตว์ นี่ไงเรากำลังนี่ไงเอารายงานข่าวขอบคุณการลงทุนจากสวนสัตว์ในท้องถิ่นเคซอเยอร์ได้เปิดตัวแทนจำหน่ายด้านการขนส่งเขามีสิ่งนี้ที่จะพูด ฉันมีความสุขมากไม่เพียงแต่ฉันจะขายรถโดยสารให้สวนสัตว์เท่านั้นฉันยังจะขายยานพาหนะอุตสาหกรรมทุกประเภทให้กับผู้คนในพื้นที่ด้วยซอเยอร์หวังว่าสักวันหนึ่งจะขยายธุรกิจของเขาให้ครอบคลุม ถึงความหลงใหลอื่นๆของเขาแหล่งท่องเที่ยวในสวนสนุกแต่สำหรับตอนนี้ดูเหมือนว่าธุรกิจของผู้ประกอบการด้านการขนส่งรายนี้จะไปได้สวยในพื้นที่นี้โอ้ยรถบัสมีรูปสิงโตด้วย เฮ้ย โอ้ยน้องๆเยอะแยะเลย เคซอเยอร์โชว์รถบัสคันใหม่อย่างภาคภูมิใจ มันจะถูกใช้ในสวนสัตว์ท้องถิ่น เฮ้ยน่ารักอะตกแต่งเก่งอะเนี่ยมีความแบบมีความมาลายเฮ้ เออ เดี๋ยวซื้อซื้อซื้อหนึ่งสองสามสี่ห้า อ่ะซื้อมาสักสิบเลย โอ้แพงเหมือนกันนะเนี่ย สามสิบเลยเหรอ นี่ก็หมดไปสามร้อยอะดิ โอเค เพื่อสารอาหารที่ครบถ้วน อิ่มแปร่ อ๋อ เรา คนดูแลน้องน้องคนดูแลน้อง โซน มีนี่ด้วยได้ไหมฮ่า ตกแต่ง ตกแต่งแค่เจ็ด <laughs> ถังขยะ อ๋อ ถังขยะครอบคลุมถึงแค่ตรงนี้ ไป การชนเหรอ การดูแล พาโลง พาโลง เราต้อง อ๋อ ต้องกำหนดโซน เยอะไปไหมเนี่ย สิบหก ว้าว น้ำ อุ้ย เอาพวกอาหารก็ดีนะ สถานอนุบาลสัตว์ ร้านใส่ไหม กองทัพเดินด้วยท้องนะคะ <laughs> ฮึดฮัด เดี๋ยวเราย้าย ห้องเก็บอาหาร จำเป็นต้องไว้ใกล้ๆกรงไหมอะ อาจจะจำเป็นมั้ง อุ้ย ได้ไง โอ้มีลูกแล้ว น้องอะไรอ่ะ แคลลี่เหรอ โอ้ น้องตัวน้อย อ่า เฮ้ย อ่าผ่านไปหนึ่งสัปดาห์แล้ว สรุปท้ายสัปดาห์ เงินที่มีอยู่ สามพันเจ็ดร้อย รายได้ หกพันเจ็ดร้อย เลยเหรอเนี่ย รายจ่าย สามพันเก้าร้อย อ๋อ ขยะไม่ อืม เราน่าจะควรสร้างพวกถังขยะรีไซเคิลนะเนี่ย ค่าเงินเดือนพนักงานทั้งหมด หกร้อย นะคะ การปล่อยมลพิษผลิต โอเค ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่โอเคอยู่มั้งเนี่ย <laughs> ผ่านไปสัปดาห์นึง